Shark OXO หมวกกันน็อกรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อมาตรฐานใหม่สำหรับลูกค้ากลุ่ม Daily Use Urban วันนี้เราจะมา REVIEW แบบละเอียดว่าเจ้า Shark OXO คุ้มแค่ไหนและเหมาะกับใคร เปลือกหมวกผลิตด้วยเทคโนโลยี Lexan High Impact Polycarbonate น้ำหนักโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 1,660 กรัม แล้วแต่ไซส์นะครับ ดีไซน์ของ Shark OXO นะครับ ไม่ได้ออกแบบมาให้ดูเท่นำสมัยและล้ำอนาคตเท่านั้น แต่ยังช่วยคิดในเรื่องของ Aerodynamic การไหลเวียนของอากาศ และความลู่ลมของหมวก ระบบระบายอากาศของ Shark OXO นะครับมีถึง 3 จุดด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องลมปากนะครับ ช่องลมบนหน้าผากครับ แล้วก็จะออกจากด้านหลังนะครับผม ชุดนวมภายในนะครับ ผลิตจากเทคโนโลยี Microbear นะครับ ดูดซับเหงื่อได้เร็ว ยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็ระบายอากาศได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันครับ สามารถถอดซักได้ทุกชิ้นรวมถึงแผ่นปิดใต้คางด้วย และที่สำคัญนะครับ หมวกประเภทนี้นะครับ ยังรองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับ เพราะว่าภายในหมวกของเขาเนี่ยจะเว้ารูลำโพงไว้ให้แล้วครับผม การเปิดปิดช่องลมนะครับ แล้วก็กลไกแว่นกันแดดเนี่ยสามารถทำได้อย่างง่ายดายในขณะที่เรายังใส่ถุงมืออยู่นะครับ เพื่อให้สะดวกสบายต่อการใช้งานครับผม ในหมวกสไตล์ของ Modular Flip Back เนี่ยจะเป็นหมวกยกคางแบบยกไปด้านหลังเลยนะครับ เราจะสาธิตให้ดู นี่ยกไปด้านหลังเลย แล้วปิดชิวลงมาครับผม ที่สำคัญก็คือเขาจะมีตัวล็อกตัวนี้มาให้ ตัวล็อกคางไม่ให้เปิดคางได้ครับ ตัวล็อกตัวนี้ ตัวล็อกคางด้านล่างนะครับ เป็นแบบ double clip lock นะครับ เราจะต้องงัดตัวล่างเข้ามาก่อน แล้วก็จับจีบ แล้วก็เปิดขึ้นไป และที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับหมวกสไตล์นี้นั่นก็คือแว่นกันแดดแบบ built-in นะครับผมใน Shark OXO เนี่ยเขาจะติดมาให้แบบ built-in อยู่แล้วนะครับแว่นกันแดดของเขาจะผลิตจากวัสดุ Optical Class 1 เหมือนเดิมนะครับผมง่ายดายเพียงปลายนิ้วนะครับจะอยู่ด้านล่างของหมวก ใช้ปลายนิ้วแล้วก็กดขึ้นเท่านั้นเอง ง่ายดายมาก สรุปคร่าวๆนะครับ Shark OXO เนี่ยครับความปลอดภัยฟังก์ชัน การออกแบบสุดล้ำในงบกลางๆนะครับ Shark OXO ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในยุคนี้เลยครับผม ราคาณปัจจุบันนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับสำหรับสีพื้นนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นในคอนเซปต์ของ Dark Shadow นะครับ เป็นสีพื้นเช่นเดียวกัน แต่เขาจะแถมชิลดำให้ด้วย จะบวกขึ้นมา 1,000 บาท นั่นก็คือ 15,500 บาทนะครับ แล้วก็ลายกราฟิกที่อยู่ด้านข้างนี่ครับจะอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับพร้อมจำหน่ายแล้วที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของเรามากกว่า 30 สาขาทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อร้านตัวแทนจำหน่ายของเราได้เลยครับผม